สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ MESISE นะครับ กับผมได้ที่คุณทุกตนานะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ Driver Deiven key นะครับ คุมตัวละครกันอันดับแรกนะครับ ผมขอสมมุติว่าผมสร้างวงกลมขึ้นมา นี่คือแทนหน้าตาตัวละครละกัน นะครับ แทนหน้าตาตัวละครลบ2 face นี้สมมตินี่เป็นลูกกระตานะครับ แค่นี้ สมมตินี่คือหน้าตาตัวละครของเรานะครับ เราทำตัว blend shape นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ blend shape ก็แค่การ duplicate ออกมานะครับ duplicate ออกมา วางหน้านะครับ ผมสมมุติง่ายๆสั้นๆนะครับ ว่า วางผิดแกนซะงั้น เดี๋ยวลบทิ้งก่อน สร้างแผ่นขึ้นมาแผ่นหนึ่ง แผ่นนี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับ แค่ดูเป็นเกล็ดเฉยๆผมลบ นะครับ ลบ face 2 face แทนลูกตา แล้วผมก็ freeze โมเดลก่อนนะครับ freeze เพื่อล้างค่าทั้งหมดให้เป็น00นะครับ จากเมื่อกี้ที่มันเป็นค่าอะไรก็ไม่รู้ แล้วผมก็ duplicate หัวออกมา แล้วก็สมมติทำแค่ มีแก้มป่องซ้ายแก้มป่องขวา มีหน้าบวมข้างล่างข้างบนสมมติมีสีหัวแล้วกัน นะครับ ผมก็ใช้เครื่องมือนี้นะครับ คลิกที่โมเดลให้เป็นเส้นสีเขียวนะครับ แล้วก็คลิกที่เครื่องมือนี้นะครับ Sculpt Geometry สมมติผมจะให้แก้มป่องแต่มันคลิกเข้าไปในเครื่องมือนิดนึงนะครับ แก้มป่องก็เลือกอันนี้นะครับ ปูดออกสัญลักษณ์นะครับ ปูดออก สมมติแก้มป่อง ข้างซ้ายนะครับ ต่อมาแก้มป่องข้างขวาก็ใช้เครื่องมือเดิม แต่ดึงข้างขวาแทนอย่างเดียว ไป หัวปูดด้านบน แล้วก็ต่อไปหัวปูดด้านล่าง ไม่ใช่หัวปูดสิ เป็นคางทูมแล้วกัน แล้วเราจะทำยังไงต่อไปนะครับคำตอบก็ง่ายๆพวกนี้ห้าม freeze นะครับห้าม freeze เด็ดขาด แล้วก็คลิกทีละตัวนะครับกด shift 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 เลือกข้างมา แล้วก็เลือกสุดท้ายนะครับ คือตัว head หลัก แล้วก็มาเลือก ที่คำสั่งนะครับ blend shape ตามนี้นะครับปั๊บเปิด blend shape ขึ้นมา แล้วก็กด create blend shape นะครับเราลอง test ง่ายๆก่อน ค่าไหนคือค่าอะไร นะครับ เราก็จะตั้งใหม่เพื่อกันงงนะครับ อันนี้ตั้งว่า cheek นะครับ หรือแก้มเอง เติมleft ครับไป L แล้วกัน L ตัวใหญ่ นะครับ ต่อมาอันนี้ cheek right นะครับ ในตัว R นะครับ ต่อมา เราตั้งชื่อว่าหัวปูด ตั้งว่าอะไรดีละหัวปูด ส่วนคางทูมนะครับ คางทูม คางทูม เอาพิมพ์ผิดอีก โอเคคางทูมเราได้ทั้ง4ค่าแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาใช้ Driven Key คุมกัน เราก็ซ่อนไอ้พวกนี้เก็บไปก่อน เราจะสร้าง Driven Key โดยสร้างแบบ Basic ที่เราควรจะรู้กันนะครับก็คือเขาจะวางตรงตำแหน่งด้านหน้าตัวละคร เพื่อง่ายแก่การใช้งานนะครับ วางไว้ด้านหน้าตัวละคร แล้วก็ฟีดไว้ก่อนนะครับ คราวนี้เราก็จะสร้างค่าต่างๆขึ้นมาถ้าตอนนี้เราต้องมานั่งกดคีย์และ animate มันเนี่ยผมว่ามันยุ่งยากเกินไป เราก็สร้างเป็น attribute นะครับกด Ctrl คลิกขวาตรงช่วงนี้นะครับใช้หน้าบล็อก Ctrl คลิกขวา แล้วก็กด attribute มันจะเด้งหน้า attribute ขึ้นมา ทีนี้นะครับผมตั้งชื่อ นี่สำหรับคางทูมนะครับ ค่าต่ำสุดนะครับเช่นค่าต่ำสุดผมเลือกเป็น0สูงสุดที่ใส่ได้นะครับถามว่าค่าตัวนี้คืออะไรค่าตัวนี้คือตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเพิ่มลงได้นั่นแหละครับก็สูงสุดเป็น100แล้วก็ค่าปกติเป็น0นะครับแล้วกด add ถามว่าค่านี้เป็นยังไงทำไมต้องเป็น0ถึง100ลองปรับ คลิกนะครับคลิกค่านี้แล้วใช้เมาส์กลางคลิกบนบริเวณงานเมาส์กลางคลิก เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ0ถึง100นะ มันสุดแค่100ไม่มากไปกว่านี้แล้วก็ไม่น้อยไปกว่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสร้างค่าตัวที่2กันเลยนะครับ ค่าต่ำสุด0สูงสุด100เช่นเดียวกันแล้วก็ค่าปกติเป็น0แล้วกด add นะได้ค่าที่2นะครับ ค่าต่อไปเป็นค่าแก้มนะครับ เอาแก้มขวาก่อนละกันต่ำสุดสูงสูงสุด100 100ปกติ0 add นะครับแล้วก็อีกค่าหนึ่ง แกมซ้ายสูงสุด0เอ้ยต่ำสุด0สูงสุด100และปกติเป็น0กด add ส่วนไอ้ค่าทั้งหมดพวกนี้นะครับ เราไม่อยากใช้มันนะครับ เราก็คลิกขวาลากครอบนะครับ เนี่ยลากครอบคลิกลากธรรมดาเหมือนลากไฟล์ครับ คลิกขวากด lock selected ไปก็คือมันจะไม่สามารถควบคุมพวกนี้ได้อีกนะครับ มันจะขยับไปไหนไม่ได้เลย ซึ่งปกติเราก็ต้องเอาไอ้เนี่ยไป parent กับเส้นคุมหัวคุมตา parent กับกระดูกอะไรก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้เราปรับค่าตรงนี้มันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ อย่าไปคิดมากครับ เราปรับค่า basic เป็น 0 0 0 0 ให้หมดก่อน เสร็จแล้วเราก็มากดที่เครื่องมือ Animate มาที่บท Animation นะครับ Animate เลื่อนลงมา Set Driven Key แล้วก็กด Set นะครับ Set ตรงนี้คืออะไรSet ตัวนี้คือการทำตัวควบคุมนะครับ ตัวควบคุมนั่นเอง ผมต้องโหลด Driver ก่อน Driver คือตัวควบคุมนะครับ เปรียบเสมือนคนขับ แล้วกดโหลด Driver ค่าทั้ง 4 ตัวที่เราสร้างขึ้นมาก็จะเกิดขึ้น เสร็จแล้วนะครับตัว Deiven Deiven ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ตัว Head พวกนี้นะครับ Deiven คือตัวนี้ตัว Blend Shape นะครับ ให้เรากด select ที่ Blend Shape ค่านี้นะครับ แล้วกด load Deiven ไอ้ค่าทั้งหมดเนี่ยที่เราสร้างเอาไว้ตรงนี้นะครับ 4 ตัวก็จะปรากฏตรงนี้นะครับ คราวนี้ก็ง่ายๆ เดี๋ยวผมเก็บอะไรที่ไม่ใช้ก่อน attribute ไม่ใช้แล้วปิดไป เราก็ปรับ 2 ค่านี้ง่ายๆเดี๋ยวว่าตรงนี้แล้วกัน เราเลือกก่อน เอาค่าคางทูมนะครับ นี่ก็ค่าคางทูม คลิกให้เป็นสีฟ้าๆทั้งสองอัน แล้วกด key ปุ๊บนะครับ ผมเลื่อนตรงนี้นะครับไอ้ค่าคางทูมเนี่ยจาก0ปรับเป็น100 enter นะครับ แล้วก็เลื่อนค่านี้ขึ้น อย่างนี้นะครับ เลื่อนแค่นี้แล้วกด key ลองปรับตรงนี้เหลือสัก50เห็นไหมครับ ก็จะลดลงมา ลองใช้เมาส์กลางเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยครับ0ถึง100มันก็จะมา animate ค่านี้อัตโนมัติตามที่เราได้คีย์เอาไว้แล้วนะครับ ง่ายๆค่าต่อมานะครับ หัวปูด หัวปูดอ้าวหัวปูดรู้สึกว่าจะมีค่าบางค่า ไม่ได้แก้ แต่จะเป็นค่านี้แน่ๆเลย ชื่อไม่ยอมเปลี่ยนนะครับ สวยละไม่เป็นไร ก็เป็น 0 0 0 ที่0 0 0 ไปก่อน แล้วกดคีย์ปุ๊บ ปรับค่านี้เป็น 100 นะครับ แล้วปรับอันนี้เป็น 100 head กดคีย์อันนี้ 100 อันนี้ดึงขึ้นแล้วกดคีย์พออันนี้เป็น 0 ก็จะหุบลงมาเองนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดคีย์นะครับ ที่ปกติถ้าเราคีย์ผิด เกิดเราไปคีย์ที่0เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วกดคีย์ไปแล้ว เราปรับขึ้นปรับลงไม่มีความแตกต่าง เราก็แค่ปรับเป็น0แล้วก็ดึงอันนี้ลงแล้วกดคีย์แค่นี้นะครับ ก็แก้ไขได้ หลักการคล้ายๆกันถ้าตรงที่ 100 เนี่ย เราลืมคีย์ขึ้น นะครับ มันเป็นลงอย่างนี้เรากด key ผิดพลาดไป0ถึง100ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วก็ปรับเป็น100ใหม่ แล้วก็ดึงค่านี้ขึ้น แล้วกด key นะครับ ลองเช็คซิ0ถึง100เป็นไง0ถึง100ค่านี้0ถึง100ปกตินะครับ ไปก็แก้มซ้ายแก้มซ้ายก่อนละกันแก้มซ้าย แล้วกด key นะครับ ปรับอันนี้เป็น100พิมพ์เอาเลยก็ได้ แล้วก็ปรับเป็น100ปุ๊บ กด key ลอง ถ้าเป็น0แล้วมันไม่เลื่อน เราก็ดึงลงแล้วกด key ใหม่ เฮ้ย อ้าว ตายแล้ว ถ้าเกิดกรณีอย่างนี้นะครับ คือผมเลือกผิดตัว ผมมัวแต่กด key กด key แต่ไอ้ค่าเนี้ยมันผูกกันอยู่ นะครับ เราดึงผิดค่าเราก็ต้องเลือกเป็นตัวซ้ายใหม่ ปกติ0นะครับ พอ L ปุ๊บเป็น100อันนี้ก็ดึงขึ้นแล้วกด key นะครับ ก็ แก้มซ้ายก็ปูดออกมานะครับ แล้วเลือกแก้มขวา แก้มขวา ปรับนี้เป็น0ไปก่อน ก็คือเลือกแก้มขวา แก้มขวานี่เมื่อกี้ผิดพลาดไปแล้ว กด key 1ครั้งนะครับ เสร็จแล้วปรับเป็น100ดึงขึ้น แล้วกด key เลือกที่เส้น ลองดึงกลับสิหดไหมยืดไหมหดไหมนะ อันนี้คือ Driven Key ธรรมดานะครับ ตามมหาวิทยาลัยก็จะสอนกันอย่างนี้ คือเราไม่ต้องมานั่งกด Blend Shape แล้วเราคลิกแค่ที่เส้นนะครับ แล้วก็ Animate ได้เลย เวลา Animate สมมติผมตั้งไทม์ไลน์ไว้100 เฟรม นะครับ ผมจะทำให้แก้มซ้าย ปูดออกมาก่อน ตอนแรก ผมคลิกขวาแล้วกด key นะ keyframe ขึ้นตรงนี้นะครับ ผมมาที่เฟรมที่30 ผมอยากให้แก้มซ้ายหุบและแก้มขวาโผล่ แบบแก้มซ้ายหุบก่อน หุบเป็น0ผมก็คลิกขวากด key แล้วผมก็จะเริ่ม animate คิ้วไม่คิ้ว แก้มขวา ผมก็กด key ตรงนี้นะครับ แล้วไปสมมติที่60ผมปรับเป็น100แล้วกด key นะครับ ลองดูผลที่ได้ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ก็แอนิเมชันมัน ถ้าเราจากแอนิเมชันผิดนะครับ ไม่ถูกใจ เราก็ลบ keyframe ได้ ค่าแอนิเมชันต่างๆ ก็จะหายไป นะครับ นี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉะนั้นการทำงานก็จะง่ายมากขึ้น คราวนี้นะครับ เหนือกว่าค่านี้ที่มันง่ายโคตรๆเลย ผมลบทิ้งไปเลยนะครับ เส้นเมื่อกี้ ผมจะใช้วิธีการเลื่อนนะครับ เลื่อน เลื่อนเลยนะครับ เลื่อน จากเลื่อนซ้ายแก้มซ้ายโผล่ เลื่อนขวาแก้มขวาโผล่ เลื่อนขึ้น มันก็โผล่ขึ้นด้านบน เลื่อนลงก็ไอ้ด้านล่าง คางทูมของเราก็โผล่ขึ้นมา แล้วก็ freeze ใหม่ Freeze นะครับ แต่คราวนี้นะครับ เราอาจจะต้องมีการ limit มัน limit มันหมายความว่าเราจะล็อกนะครับเราตอนนี้ผมจะทำให้ดึงได้แค่ซ้ายขวาแล้วก็ขึ้นลง แกนที่เราจะล็อกไว้ก็มีแค่แกน x กับแกน y ส่วนที่เหลือเราไม่ได้ใช้เราก็ปิดให้หมดเลย ล็อกไว้นะครับ ล็อกไว้ณตอนนี้นะครับ เราก็เลื่อนได้แค่ 2 แกนนี่2แกน เลื่อนแกน Z ไม่ได้นะครับ เลื่อนแกน Z ไม่ได้นี่นิ่งเลยย่อขยายไม่ได้เป็นสีเทาๆเลยนะครับ แต่คราวนี้มันยังเลื่อนได้ไม่จำกัดเลื่อนทำยังไงดี เราจะเลื่อนให้มันจำกัด แล้วก็มาที่ attribute นะครับ มาที่ค่าตัวนี้นะครับ ชื่อของมันเองเนี่ยนะครับ มาที่คำว่า limit นะครับ limit ปิด rotate ไป เปิด translate ขึ้นมานะครับสำหรับค่าการเลื่อน เราก็กะก่อน เอ๊เลื่อนทางซ้ายเท่าไหร่เนาะ เลื่อนทางซ้ายสมมติทางซ้ายเลื่อนแค่2นะครับ ทางซ้ายเลื่อนแค่2 ผมก็ติ๊ก min เป็น -2 max ลองเลื่อนก่อน 1 ใช่ไหมน้อยไปอาศัย2แล้วกันนะเลื่อนเนี่ยก็ตอนนี้ก็เลื่อนได้แค่เนี่ยจาก-2ถึง2นะครับ ส่วนแกน y ผมลองดึงขึ้นก่อน ดึงขึ้น ประมาณ2แล้วกัน ก็ใส่-2 enter ส่วนข้างล่างก็เป็น2 -2 2ถ้า-2มากไปอยากได้แค่-1.5ก็หยุดได้แค่นี้ สุดอะสุด2เยอะไปครับเหลือแค่ 1.5 เห็นไหมครับ ตอนนี้ลองเลือกทุกแกน มันก็อยู่ภายในกรอบเหมือนกรอบสี่เหลี่ยมกรอบหนึ่งนะครับ กรอบสี่เหลี่ยมกรอบหนึ่งเราก็ปรับตรงนี้เป็น 00 นะครับ 00 แล้วเราทำยังไงกันกับค่านี้ดีนะครับ เราก็มาที่ Driver Deiven key ใหม่นะครับ แล้วก็กด load driver เข้ามาใหม่ มันเหลือแค่ x กับ y นะครับ ส่วน Deiven key ล่ะ Deiven key ตัวที่ถูกควบคุมก็กด select นะครับ select แล้วก็กด load Deiven key ผมลากครอบทั้ง 4 ตัวนี้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เลือกทั้ง 2 ตัวนี้กด shift ได้ไหม ไม่ได้ เอาทีละอย่างละกัน ก็เลือกแกน x ก่อน แกน x นะครับ เลือกทีละแกน เราก็แกน x ก็อันนี้ใช่ไหมครับ สมมติผมเลือกซ้ายนะครับ แก้มซ้ายยื่นออกมา ผมกดคีย์นะครับ ปรับเป็น0ผมดึงลงมาแล้วกดคีย์ปั๊บ ผมเลื่อนไปทางขวานะครับแกนด้านขวาปูดแล้วกดคีย์นะครับ เนี่ยแอนิเมชันแค่นี้นะครับ ได้แล้วเห็นไหมซ้ายขวา ซ้ายปูด ขวาปูด ดึงน้อยๆก็ค่อยๆปูด คราวนี้ผมอยากดึงขึ้นบ้าง ผมปรับ Control Z ทำไมเนี่ย อ่ะกด key ใหม่ ซ้ายปูดขวาปูดครับตรงกลางก็ไม่ปูดอะไรใดๆทั้งสิ้น เอาเป็น00ก่อนคราวนี้เลือกเป็นแกน y บ้าง แกน y ผมอยู่ที่00หมดเลยนะครับกด key 1ครั้งผมดึงขึ้นเอาให้หัวปูดด้านบนมันปูดออกมา หัวปูด ดึงขึ้นนะแล้วกด key ตรงนี้นะครับไม่ใช่ key ตรงนี้ key ตรงนี้ ผมดึงลง เอาค่านี้คางทูมปูดขึ้นมากด key นะครับ เราดูแอนิเมชันเรา ให้ คุมได้อย่างใจนึก แล้วก็แอนิเมชัน เราทำแอนิเมชันเราก็ไม่ต้องยุ่งกับ blend shape นะครับ double key เราก็ไม่ต้องยุ่ง เราแค่ animate ตัวนี้นะครับผมกด ที่1เฟรมที่1ผมกด S นะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฟรมที่10นิ่งไว้ก่อน เฟรมที่20แก้มซ้ายปูด กด S หรือถ้ากด auto ก็ไม่ต้องกดแล้วนะครับ มาที่40แก้มขวาปูดปุ๊บ มาที่50ข้างบนปูดออกซ้ายนิดๆเนี่ยแก้มซ้ายปูดด้วย ดึงลง นี่ ถามว่าทำไมข้างบนถึงปูดด้วยเพราะผมเลื่อนมาทางขวาแล้วก็ดึงขึ้นนะครับหัวมันเลยปูดถ้าผมดึงตรงข้างบนลง ยิงมาข้างล่างก็เป็นอย่างนี้ นะ animate กันง่ายๆ ที่00ก็พิมพ์00แล้วกด enter อย่าลืม fix เพื่อความมั่นใจกด key ด้วยลองกด play สิ เห็นไหมครับ เราก็สามารถควบคุมหน้าตาตัวละครของเราได้อย่างตามใจชอบ และคราวนี้นะครับเราจะทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ เราลองวางก่อนซ้ายบนอย่างนี้ เราสร้างสี่เหลี่ยม curve ขึ้นมา มองมุมหน้าแล้วกันนะครับ แล้วกะก่อนอันนี้คือมุมซ้ายบนสุดของมันที่มันจะ พึงจะเอียงได้ นะครับแล้วก็ดึงไปขวาสุดฟึบ แล้วก็ เลือกกลุ่มนะครับกดลูกศรขึ้นแล้วก็หดเข้ามาคลิกขวาก็ได้ Ctrl Vertex ดึงเข้ามา แต่จริงๆผมไม่ค่อยแนะนำให้สร้างสี่เหลี่ยมจากพวกนี้นะครับมันค่อนข้างห่วย ลบทิ้งดีกว่า สร้างเป็นจุดอย่างนี้แทนนะครับ หนึ่ง อยากให้แม่นนะครับกด X ค้างไว้ snap grid นะครับ X คลิกกด X ค้างคลิกซ้าย 2 3 4 5อ้าวแต่มันดันไม่คมทำไงดีครับเราลบทิ้งไปดับเบิลคลิกที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เป็น linear ที่ตั้ง7คือความโค้งคำนวณจาก7จุดนะครับเราเปลี่ยนเป็น linear คือ1คำนวณจากจุดต่อจุดนะครับเราก็กด X ใหม่ กด X ค้างนะครับคลิกสร้างเป็นกล่องสี่เหลี่ยม กด Enter ปรับ Control Vertex ทีเดียวเนี่ยมาด้วยกันนะครับมาด้วยกัน เลื่อนไปขวาเลื่อนไปซ้ายสุดอันนี้ก็ Control Vertex ปรับ เลื่อนมาล่างสุดนะครับปรับ Control Vertex ถามว่าเส้นนี้เอาไว้ทำ อะไรดีนะครับผมก็จะพูดตามตรงว่าเราจะเอาไว้วางเป็นกรอบ วางเป็นกรอบของอะไรก็คืออันเนี้ยมันเหมือนกรอบว่าเราจะรู้ว่าอ๋อสุดตรงนี้นะ ขึ้นตรงนี้สุดแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเราจะเห็นพวก rigging บางตัวของฝรั่งเนี่ยเขาจะมีกรอบ เป็นแค่กรอบแค่เนี้ยครับไม่ได้มีอะไรเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อนี่คือกรอบของการควบคุมตัวนี้ เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้สร้าง กรอบที่ใหญ่ นึกออกไหมครับ เราสร้างกรอบเล็กๆนะครับกรอบเล็กๆก็ได้ไม่มีใครว่าอยากให้กรอบเล็กๆอยู่แค่บริเวณจมูกไว้คุมจมูกอย่างเดียว อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับนี่ผมสร้างให้ดูง่ายๆนะครับส่วนถ้าเราอยากคุมสมมติผมมีเส้นคุมหัว ฟีดก่อน เส้นคุมหัวผมก็เอาเส้นสองเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้ parent กับตรงนี้ ส่วนหัว parent กับเส้นนี้ด้วยสมมตินี่คือหัวถูกควบคุมแล้ว ผมก็ animate หันไปหันมานะครับหันซ้าย ผมก็เลือกแต่เส้นนี้ เอ้ยเนี่ยเห็นไหมคุณเห็นไหมครับว่า มันไม่ได้ปลิ้นออกนอกแกน ยังไงมันก็อยู่ภายใน scope ของกรอบสี่เหลี่ยมกรอบนี้ไม่ไปไหน ผมจะหันไปทางขวาก็ได้ฮึบ นี่แค่นี้เอง เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวปรับเป็น00ก็จบเพราะว่าเราใช้การ parent ถ้าเราไปนั่งคีย์กันเองโอ้ยตายกว่าจะเสร็จ เวียงหน้าสะบัดหน้าไปมา ปรับเป็น00ปุ๊บกลับมาอยู่ที่เดิม แค่นี้นะครับแค่นี้ง่ายๆง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยาก ลองดูนะครับลองดู